สวัสดีครับ Tomahawk นะครับ วันนี้เราอยู่ศูนย์กีฬาราชดำเนิน วันนี้พา ทีมนักกีฬาที่จะไป เบอร์ลินนะครับ จาก Stage Find the Real You นะครับ วันนี้สี่ท่านมาทำ Complete Metabolic Profile Test วันนี้พูดสั้นๆนะครับ เผื่อว่าบางคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่า เอ้ย มันคือการทำอะไร มันคือการทำ blood lactate test อย่างเดียวหรือเปล่า มันเป็นแค่นั้นใช่ไหม บอกไม่ใช่นะครับ จริงๆ Complete Metabolic Profile Test เนี่ยเราทำเพื่อดูภาพรวมของระบบพลังงานร่างกายเราทั้งหมด lactate เป็นแค่ส่วนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่เราจะ test ค่า lactate เพื่อดู Training Zone แล้วเนี่ยเราจะได้รับรู้ถึงเรื่องของระบบพลังงานร่างกาย เปรียบง่ายๆนะครับ เราทำรถแข่งเนี่ยครับ เราทำรถขึ้นมาคันหนึ่ง เราเอารถไปแข่งเนี่ยเราต้องรู้จักบริหารน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งหมดด้วยนะครับ ว่ากินน้ำมันเท่าไหร่ ใช้น้ำมันแบบไหน จะทำให้ประสิทธิภาพการใช้น้ำมันมีประสิทธิภาพสูงสุดได้อย่างไร เราจำเป็นต้องรู้เรื่องระบบพลังงานพวกนี้นะครับ การ test กับ Tomahawk Plus เนี่ยจะได้รับรู้เรื่องเหล่านี้ทั้งหมด เพื่อที่จะนำมาใช้ในการวางแผนทั้งซ้อมและแข่งได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับนักกีฬาเรานะครับ ว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลย
อ๋อ
แนะนำตัวหน่อย
<coughs> ครับเหมืองครับ ครับ
วันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้เป็นไงบ้าง test
ก็ตาลายนิดหน่อยครับ <laughs> ครับรอบท้ายครับ
เหนื่อยตอนไหนเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมบางคนเขากลัวไงว่าโอ้โหต้องแบบมันต้องฟิตมากไหมต้องมา test แบบนี้
ก็ไม่เหนื่อยเลยครับเหนื่อยแค่รอบสุดท้ายที่เอาอเอาแค่นั้นเลยครับ
เอาเอาใช่ไหม
ใช่ครับ
นอกนั้นก็คือเหมือนเป็นการไล่ความเหนื่อยขึ้นไป
ใช่ครับตามที่เราซ้อมมาเลยครับ
อ่า
ครับ
โอเคโอเคได้ก็เดี๋ยวเรานัดฟังผลกันอีกทีหนึ่ง
ครับ ได้ครับ
นะครับแล้วเป้าเบอร์ลินนี่คิดว่า
เอ่อเป้าคิดว่าน่าจะให้ได้ดีที่สุดครับใกล้เคียง บี คิว ที่สุดครับ
โอเคโอเคเยี่ยมเลยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
โอเคเรามาอยู่กับสาวๆบ้างนะครับแนะนำนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่อพี่แอนนะคะ ก็รอบนี้มา <laughs> ทดสอบความสามารถของตัวเองนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะก็ถือว่า
อ่า เหนื่อยไหมครับพี่เหนื่อยไหม
เอ่อตอนแรกไม่เหนื่อยก็มาซ้อมวิ่งสบายๆ แต่ตอนที่รอบสุดท้าย
อ่าฮะ ฮะ
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เรารู้ว่า อ๋อ ไอ้วิ่งร้อยเนี่ยมันคือแบบนี้
อ่าหลายคนเขากลัวว่ามา
<laughs> ค่ะ
test แล้วเหนื่อยไงไม่เหนื่อยนะ
มันจะมันก็จะรู้สึกเหนื่อยแค่ช่วงที่อ่าไปถึงจุดที่เรารู้สึกว่าอ่าไปต่อไม่ได้แล้ว
ช่วงท้าย
แต่หลังจากที่วิ่งเสร็จเราก็ปกตินะคะ นี่ก็ยังรู้สึกสนุกเลยค่ะ
โอเคโอเคแล้วเป้าที่เบอร์ลินเป็นไงครับเป้า
เอ่อรอบนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะวิ่งให้ดีกว่าเดิม คิดว่าอยากจะจบที่ สี่จุดห้า สี่ชั่วโมง สามสิบ นาทีค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเราพาไป
ได้ค่ะเต็มที่ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยพี่แอนอันนี้อ่ามา พี่หญิงบ้างครับ พี่หญิง
ค่ะ พี่หญิงค่ะ มาจากระยองค่ะ วันนี้รีบมานิดนึง ตื่นตีสี่
นี่
<laughs>
นี่นี่ test เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
เหนื่อยไหมพี่
รอบที่หนึ่งรอบที่สองก็โอเคค่ะ พอรอบสุดท้ายเอ่อที่โค้ชบอกว่าให้วิ่งสุด คือจริงๆอ่ะสุดตั้งแต่รอบที่หนึ่งแล้ว <laughs> และรอบที่สองก็คือน้องน้องสองคนช่วยเชียร์มันคือแบบการหายใจคือแบบ
<laughs>
คือสุดสุดจริง ๆ สุดจนแบบหายใจร้อนคออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ดีครับเพราะมันเป็น
แต่ก็
วี โอ ทู Max ที่ดีแล้วครับ
ค่ะ
เป้าเป็นไงครับ
เป้าคือขอให้จบแบบมีความสุขสุดๆแล้วอะค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
ตรงตามเวลาก็ไม่ติดนะคะ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
ชื่อบอยนะครับสิทธิคุณบุญอิตนะครับ ก็ตามโค้ชโทมานานมากแล้วจากใน <laughs> ในสื่อโซเชียลต่างๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้มาอยู่
ฮะ
under โค้ชของโค้ชโค้ชโทนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมเป็นคนที่วิ่งแบบงูปลาปลาแล้วก็แบบเคยเคยเคยพังตอนที่ไปวิ่งที่เบอร์ลิน แล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องมีการวางแผนในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาการกิน
เอ
แล้วก็เรื่องของเตรียมตัวเองให้พร้อมที่จะวิ่งให้จบและดี
เหนื่อยไหม test ส่วนใหญ่คนคนที่ดูเวลาผมโพสต์เนี่ยเขากลัวว่าแบบโหมันสำหรับมืออาชีพนี่หว่าการ test แบบนี้
ไม่เลย ไม่เลยฮะคือคือมันมันเหนื่อยในจุดที่ที่ที่เราต้องเหนื่อย เพราะว่าเราต้องเอาความเหนื่อยนั้นไปไปหาค่าที่เราจะทำให้เราไม่เหนื่อย
อ่าโอ้โหคม
ในอนาคต ครับครับครับประมาณนั้น
คม <laughs> เฮ้ยขอยืมไปใช้คำนี้
ได้ได้ครับได้ครับได้ครับครับ
เยี่ยมมากเลยคือ test ก็สนุกนะ
สนุกครับสนุก
โอเค แล้ว
ครับ
เป้าของพี่บอยรอบนี้เป็นไง
เอ่ออยากจะจบชิคาโกด้วย sub สี่แต่ว่าไม่รู้จะทำได้ไหมก็
โอเค
ก็ก็ผมผมผมว่าน่าจะได้นะ เพราะว่าจะมาโค้ชโทเป็นโค้ชแล้วมั่นใจขึ้นเยอะนะครับ
เราต้องเชื่อมั่นนะครับนะว่าเราทำได้
ครับครับ ครับ ครับครับ
ได้ครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปรอเชียร์กันที่นู่น
ครับ ครับขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บครับ
เมื่อกี้ได้สัมภาษณ์กับนักกีฬาที่มา test กันไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับหลายๆคนกลัวว่าแบบโอ้โหเดี๋ยวมา test มันมันเป็นการ test ที่สำหรับมืออาชีพไหมเราต้องฟิตเราต้องเก่งไหมจริงๆต้องยืมคำพี่บอยมานะครับว่ามันเหนื่อยครับมันเหนื่อยแต่เหนื่อยไม่มากเหนื่อยเพื่อจะไม่เหนื่อยในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้โซนเรารู้วิธีการซ้อมที่ถูกต้องแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะใช้เวลาในการซ้อมเนี่ยได้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้ลองก็มาได้เลยนะครับ Tomahawk Plus รออยู่นะครับ ไลน์ at Tomahawk Plus ครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ